ครับพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับช่องยุทธ360 นะครับ 360 องศานะครับ กว้างไกลกับศูนย์รวมนะครับของช่องทาง TikTok นะครับที่รวบรวมสินค้าดีๆสำหรับพี่น้องด้านช่างนะครับ ด้านฝีมือช่างทั้งมือระดับมืออาชีพแล้วก็ DIY นะครับ พบกับกันที่ช่องนี้นะครับ วันนี้มีสินค้าดีๆ มาแนะนำให้กับพี่น้องช่างทุกท่านนะครับ เชิญตามผมมาเลยครับ เครื่องลับดอกสว่านมัลติฟังก์ชัน ToolTopia ความหลากหลายในการใช้งานพกพาสะดวก ลดราคาพิเศษเพียง 483 บาท 77 สตางค์ สวัสดีครับ ขอแนะนำเครื่องมือช่างที่ท่านจำเป็นจะต้องใช้ในงานช่างที่บ้านนะครับ เครื่องลับดอกสว่านมัลติฟังก์ชัน ToolTopia เหมาะสำหรับสว่านกระแทกและเครื่องตัดกัด ดีทั้งสำหรับ DIY และก็ระดับมืออาชีพนะครับ ความเข้ากันได้ระหว่าง 2-16 มิลลิเมตรนะครับพกพาสะดวก ออกแบบมั่นใจในความแม่นยำนะครับ ทนทานในการใช้งานประจำวัน ลดราคาเหลือเพียง 483 บาท 77 สตางค์เท่านั้น เราไปดูรายละเอียดสินค้ามีดังต่อไปนี้นะครับ เครื่องลับดอกสว่านมัลติฟังก์ชัน ToolTopia ราคาเพียง 483 บาท 77 สตางค์ซึ่งลดราคาจากราคาปกตินะครับ รายละเอียดสินค้าประเภทการรับประกันนะครับ รับประกันจากซัพพลายเออร์นะครับ และที่สำคัญคุณสมบัติที่น่าสนใจมีดังต่อไปนี้นะครับ 1. ความเข้ากันได้กว้างเหมาะสำหรับดอกสว่านขนาด 2-16 มิลลิเมตร 2. การออกแบบพกพาสะดวกและเหมาะสำหรับการใช้งานทุกที่ทุกเวลา และ 3. การบดแบบเกลียว ให้ความแม่นยำและความสม่ำเสมอในการใช้งาน ประการที่ 4 เครื่องเจาะผลกระทบและเครื่องตัดกัดเข้ากันได้ รองรับการใช้งานกับดอกสว่าน และเครื่องมือกัด ประการที่ 5 การใช้งานง่าย เรียบง่ายและใช้งานง่ายสำหรับ DIY และระดับมืออาชีพ และประการที่ 6 การก่อสร้างที่ทนทานทำจากวัสดุคุณภาพและทนทานต่อการใช้งานประจำวัน ขอฝากเคล็ดลับในการใช้งานนะครับ เลือกขนาดที่เหมาะสมสำหรับดอกสว่านที่คุณใช้ ตรวจสอบตำแหน่งที่ปลอดภัยก่อนใช้งาน และรักษาบิดสว่านของคุณให้ดีเพื่อผลลัพธ์ที่ดีที่สุด โดยสรุปแล้วนะครับ เครื่องลับดอกสว่านมัลติฟังก์ชัน ToolTopia เป็นเครื่องมือที่คุณสามารถพกพาไปในงานทุกที่ทุกเวลา มีความสมบูรณ์และทนทานที่จะช่วยให้งานของคุณเป็นเรื่องง่าย และมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น สนใจกดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่ได้แนบมาพร้อมนี้นะครับ ขอบคุณครับ